ทำไมน้องยีไม่ทักทายเลย น้องยีน้องยี น้องยี น้องยีคิดถึงจังเลย คิดถึงน้องยีจังเลย น้องยีเงียบไปเลย มาทักทายกันข้างนอก <laughs> ข้างนอกไหนคะ ข้างนอกไหนคะหนู คะน้องวี ชวนน้องยีมาไลฟ์ น้องยีอยู่ไหนก่อน น้องยีจะชวนพี่ผักไปไหนคะ เสียงสองเลยนะพี่ผัก ฉันก็เสียงสองกับน้องทุกคนนั่นแหละ ให้ฉันคุย เฮ้ยหวัดดีน้อง ทำอะไรอ่ะ เธอจะชวนฉันไปไหน กูก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวคือกินก๋วยเตี๋ยวชวนมากินก๋วยเตี๋ยว ฉันเพิ่งกินจิ้มจุ่มมา เธออยู่ไหนอะอยู่แถวฉันหรือป่ะ ไปไหนไปด้วยดิ ฮะ น้องยีอาจจะกินข้าวอยู่ข้างนอกไม่สะดวกในการไลฟ์ก็ได้นะคะทุกคน ลาตี้ไปยังอ่ะ อ่ะลาตี้ไปแล้วอ่ะ ใจเย็นอย่าแชร์รู้ <laughs> เฮ้ย หิวอีกแล้ว ลาเลย หิวอีกก็แย่แล้วจะอ้วกตอนเนี้ยเออ จะอ้วก ฉันพูดอะไรเนี่ยพูดไปเรื่อยเลย เรืออะไรใหม่ เรืออะไร ไม่ค่ะวีฟอนต์เนาะ ฮะ น้องนี่กลับจากงานแจ็คกี้แล้วเหรอ ใช่ป่ะไปวันนี้กันปะใช่ ผักกะใครดี ผักกะขมค่ะ เป็นผักขม โอ้อันยอง อะไรนะ ใช่เป็น เอฟ ซี ในทวิตใน X เพิ่งออกมากินเตี๋ยว ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเหรอ ข้าวเจ้า ไม่ ไม่ใช่ข้าวเจ้า ชื่อผักขม ชื่อผักขม ฮะ ฉันเกือบอ่านแล้ว <laughs> ไปฟูมิกี่โมง นั่นสิยังไม่ได้นัดกับเพื่อนเลยอะ ว่าจะไปกี่โมง ที่กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว สี่ทุ่ม ฉันมีดูดวงแค่อันสองอันเอง แปลว่าไม่ เออ ใครพิมพ์อะไรมาคะ ไม่น่ารักเลยนะเนี่ย ไม่น่ารักเลยนะ เพิ่งตื่นเหรอ ไลฟ์นานหรือยังอะ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง ผัดกะเพราหมูสับพิเศษไข่ดาว ทำไมพิมพ์ภาษาไทยเก่งจังเลยอะ หรือว่าพิมพ์ภาษาไทยเป็น หรือว่าใครพิมพ์เนี่ย เป็น twerk style ไม่ใช่ twerk ผักไม่ได้ twerk ทุกคนในคอนเสิร์ตอะ twerk ไม่เป็น ก็เลยแบบ จึกๆข้างๆแทน ไลฟ์ให้ฟังตั้งแต่แรกได้ไหม ฉันต้องทำอีก ไลฟ์ให้ฟังยังไงคะ ขอ how to ค่ะ ฉัน twerk ไม่เป็น ฉันก็เลยจึ๊กจึ๊ก Google Translate the best นะคะ เกินไป Google เก่งเกิน จริงๆหรอ ไม่ save ค่ะ ไม่ save หรอกนะเลย Let me cook. If you cook I can eat หรือเปล่า สวัสดี เวลาเพื่อนมาดูแล้วมันเขินว่ะ save บอกโอ้มันเขินนะเราพูดอะไรไปแล้วแบบว่ากลับมาดูมันก็เขินๆนะ ไปถ่ายรายการ กับเซอร์ติสหน่อย <laughs> ไม่รู้ค่ะ save live ให้สิบบาท อ่าเพื่อนไม่อยู่กันหมดแล้วเพื่อนออกไปกันหมดแล้ว save ไว้วันหนึ่งก็ได้ ขอพิจารณา โอ้ผิว glow หรือหน้ามันคะเนี่ย แต่เป็นสิวเนาะตอนเนี้ย ตรงนี้ ทำไมเพื่อนมาดูแล้วมันเขินๆวะ อาย <laughs> เพื่อนอาจจะกดเข้ามาแบบ เอ้ย มือไปโดน แล้วก็ออกอืมดีแล้ว ออกไปซะ ห้าละ save live ถาวรโอนหนึ่งพัน ไม่ค่ะ ไม่เคย ไม่รู้จักค่ะ วงอะไรอ่ะ ใช่ปกติในแอปมีแต่เพื่อนในวงไง ไม่รู้จักค่ะ ผักมีลาบูบูไม่มี ผักไม่ได้ อิน ผักเป็นคนไม่ตามกระแสอ่ะแบบเนาะ เดี๋ยวจะไปแล้ว นะ เป็นสิวเป็นธรรมชาติใช่เป็นเรื่องธรรมชาติผักก็ ไม่ได้ซีเรียสแค่รู้สึกว่ามันแบบ ห้วยลำไยมันสิวเละอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยมันรู้สึกเหมือนหัวล้านหรือว่าไฟมันสว่างเกิน แปดกับเก้ารับของได้ไหมรับได้แต่ว่า ถ้าสะดวกรับน่าจะวัน เฮ้ยเดี๋ยวบอกอีกทีได้ไหมว่า โอ้สองวันก็ได้เพราะว่าบางคนก็มาไม่ได้ทุกวันเนาะ สะดวกค่ะแต่ว่าช่วงเวลาไหนกี่โมงตรงไหนเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะ โอเคโอเค โอเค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  เก่งมากทุกคน คือเธอ ฉันไม่มีข้อจำกัด ฉันไม่ได้โดนตรวจสอบของขวัญแล้วแต่ว่าไม่เอาของกินนะคะ ว่า ไม่รับของกินกลัวกินไม่หมด ไม่เอาไม่รับตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาเยอะมาก ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วทุกคนฝุ่นเยอะ คือแบบ จะบริจาคก็รู้สึก ก็บริจาคไปบ้างบางส่วน น้อยมาก บริจาคไม่ลงจริง แบบกลัวทุกคนจะแบบเอาตุ๊กตาฉันไปทำอะไรอย่างเงี้ย รับเช็คไหมฮะ จะจ้างงานไหม หวยออกเหรอไม่ได้ตามอะไรเลยอะ ได้เราเจอทุกวันแต่ไปวันที่เก้านะ รับซองทำบุญไหมครับฮะ ค่ะ อะไรนะคะ มี rate card ไหมคะ ว้าย กำลังทำอยู่ค่ะ <laughs> ฮะห้อย คิว อาร์ code ไว้ ฮะ อู้วันเกิดเหรอ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you อายุมั่นขวัญยืน เงินทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง Happy Happy เย้นะคะ อีกเก้านาทีไปนะคะ ทุกคน หลับไม่ฝัน ดีที่สุด อย่าฝันดีเลย หลับไม่ฝันคือการนอนหลับลึก เพราะฉะนั้นเราต้องนอนหลับให้ลึก จะได้พักผ่อนเต็มที่ ไปตอนเอิมห้าทุ่มค่ะ เราก็ต้องสวยกว่าในแอปแล้วเนี่ย เออมันมีฟิลเตอร์ด้วยนี่นะ <laughs> เฮ้ย เบลอโอ้ยโอ้ยเบลอ เบลอ <laughs> ฉันทำอะไรอ่ะ ทำไมฉันติงตองจัง ฮะ อุ้ยมีกาด้วย โอ้สดใสมาก ดอกไม้เต็มไปหมดเลย เอ๊ะ นี่มันดอกอะไร เอ๊ะ เฮ้ยชอบฟิลเตอร์นี้ <laughs> หยุดกี่โมงอะ อ๋อเออ เออ เออ มันไม่เล่นให้เราอะ อู้ อืม อืม ฟิลเตอร์เออชบาแก้ว ไปห้าทุ่มไหม กล้วย นี่น่ารักอ่ะ ลา ลา การกล้วยไม่มีอ่ะมีแต่ชบาแก้ว ตั้งนานเพิ่งมาเล่นฟิลเตอร์เพิ่งรู้ว่ามันมีไง ขอโทษได้ปะล่ะ กูไม่น่าจะอาย ไม่มีแล้วฟิลเตอร์น้อยจังอ่ะ นี่ฟิลเตอร์ปะเนี่ย ไม่เห็นมีฟิลเตอร์เลย มันคือฟิลเตอร์นะ ไม่ใช้ดีกว่า อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แหละ เหมือนมีฟิลเตอร์เลย ติงตองจัง <laughs> ผักอย่าเพิ่งหยาบนะตั้งรับไม่ทัน <laughs> คือผักอ่ะเป็นเฉพาะตอนอยู่กับเพื่อนเท่านั้นทุกคนจริงๆอย่างนี้ไม่ไม่พูดออกไลฟ์หรอก ถ้าแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็อีกเรื่อง มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติทุกคน ผักยังเผลอหลุดพูดในไลฟ์บ่อยๆเลย ตอนอยู่ในเอฟอะ ปกติพูดคำหยาบอะไรพูดดิครับไม่เหลือ <laughs> คุณครับหน้าผมดูเป็นคนดีเหรอครับผม หน้าผมดูเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเลย จริงฉันเป็นคนนิสัยไม่ดีฉันเป็นคน ไม่ดี หืมไม่เคยเคลียร์หวีเลย ผมเยอะมาก ดูเป็นนางฟ้าว้า น่าจะตรงข้าม ผักอยากย้อมสีผมอยากย้อม จริงอยากหัวสีเทา แบบทั้งหัว แต่ก็คิดอยู่ว่าจะทำดีไหมนะ มันดูแบบดูแลยากยากอะ เราไม่ชอบคนดีอุ๊ยได้แหละ หน้าฉันเป็นคำว่าอีอีเหรอ เหี้ยจัง คือตอนนี้หน้ามาแบบ see through แล้วนะคะทุกคน เพราะผมจะไม่หน้ามาแบบหน้าเตอะแล้ว เพราะว่าไม่ได้เต้นแล้ว หน้ามาจะไม่เปียก ก็เลยไว้แบบนี้ได้ ไม่มีนามสกุลแล้วรู้สึกเหงาไหม อืม ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่รู้สึกเหงาไหม ก็เหงาตอนแบบว่าไม่ได้เจอเพื่อน ในวงแค่นั้นแหละ แต่ว่า ทุกวันนี้ก็เจอเพื่อนนะ แต่ว่าเจอเพื่อนนอกวงอะ นัดเก่ง ฮะ ฮะ คืออะไรอะ เลิกไว้หน้าม้าหลังแกหรอ มันจะสวยเกิน ขอมีหน้าม้าดีกว่า บดบังความสวยนิดนึงก็ยังดี <laughs> มันเวอร์ มันเกิน กินตำซั่วแล้ว แล้วก็ท้องเสีย เลย เนี่ย คือช่วงนี้มันหน้าร้อนใช่ไหม วันนี้ไปกินจิ้มจุ่ม ก็ร้อน แบบทรมานเหมือนจะเป็นลมกินโอ้ยร้อน แล้วก็อร่อย แล้วก็ร้อนร้อนมากเลย แง่แง่ ปลดล็อกอะไรไปบ้างหลังเกต แต่งตัวมั้ง น่าจะแบบ ลงรูปแต่งตัว ที่ทุกคนไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ว้ายห้าเก้าจะไปแล้วฮะ ฮะ ผักอายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้ยี่สิบหกค่ะ I'm twenty-six right now. Oh my god. รู้สึกแก่ สรุปได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับวีไหม เพิ่งกินจิ้มจุ่มมา ไปแล้ว บ๊ายบาย See you again next time. But when? But when? เมื่อไหร่เหรอ ไม่รู้ไม่บอก บ๊ายบาย ไว้เจอกันสักที่หนึ่ง นะจ๊ะ บาย.